ถ้าหากใครติดตามข่าวเกี่ยวกับพวกตะวันออกกลางมาเนี่ยเราก็น่าจะคุ้นๆหูกันกับคำว่ามุสลิมชีอะหรือว่ามุสลิมซุนนีกันจนเป็นที่คุ้นหูใช่ไหมครับว่าสองคำนี้เนี่ยเป็นคำที่เขาใช้เรียกนิกายในศาสนาอิสลามกันนะครับแต่เชื่อได้เลยครับว่าน้อยคนไทยโดยเฉพาะที่ไม่ใช่พี่น้องชาวใต้เนี่ยก็น่าจะไม่มีความเข้าใจอย่างมากนะครับว่าสองนิกายนี้เนี่ยเขาแตกต่างกันยังไงหรือว่ามีความเชื่อที่ไม่เหมือนกันยังไงนะครับผมเพราะส่วนใหญ่เวลาเราจะไปหาว่าสองนิกายนี้เขาแตกต่างยังไงหรือเอาง่ายๆแค่ในหนังสือเรียนวิชาสังคมของเราตอนที่เขาได้พูดถึงความแตกต่างของสองนิกายเนี่ยก็มักจะนำเสนอเป็นแค่เวอร์ชั่นแบบเรียบๆง่ายๆบอกประมาณว่าสองนิกายนี้เขาได้แยกออกมาเนื่องจากประเด็นความขัดแย้งในด้านการเลือกผู้นำศาสนาหลังจากที่องค์ศาสดามูฮัมหมัดเนี่ยเขาได้จากไปแล้วนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวมันก็ไม่ได้ง่ายๆอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่ามันซับซ้อนกว่านั้นมากเลยนะครับและนอกจากมุสลิมในนิกายซุนนีกับชีอะห์นี้เนี่ยเอาจริงๆมันก็ยังมีการแตกแขนงไปกว่าอีกหลากหลายสาขาด้วยนะครับผม ที่ถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกเนี่ยก็ให้ลองนึกถึงศาสนาพุทธดูนะครับที่ถึงบอกว่าจะมีหลักๆแค่แบบเถรวาทมหายานกับวัชรยานอะไรเนี่ยแต่พอมันลงลึกในบ้านเรานะมีแตกเป็นธรรมยุทธ์นู่นนี่อะไรเยอะแยะเลยนะครับอารมณ์ประมาณนั้นแหละครับผมดังนั้นเองนะครับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้เนี่ย เราก็จะมาเล่าเรื่องราวให้เพื่อนๆได้เข้าใจกับสิ่งนี้มากขึ้นเองตั้งแต่ว่าสองนิกายในศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับเขามีความแตกต่างกันยังไงโดยคำเตือนก่อนจะไปฟังคลิปนะครับคลิปนี้เนี่ยเราก็ได้สร้างขึ้นมาเพื่อนำเสนอมุมมองที่แตกต่างของศาสนาเพื่อการศึกษานะไม่ได้มีเจตนาอะไรจะมาสร้างความขัดแย้งหรืออะไรแนวๆนี้ทั้งสิ้นนะครับผมและเราเนี่ยก็พยายามหาข้อมูลที่มันดูเป็นกลางมากที่สุดแล้วคืนนี้ในตอนค้นคว้าเนี่ยแอดถึงกับไปหาหลากหลายแหล่งแล้วก็ไปนั่งสัมภาษณ์เพื่อนๆที่เป็นชาวมุสลิมกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อจะไม่ให้มันผิดพลาดแต่ก็รู้แล้วว่ายังไงเนี่ยเราก็ไม่สมบูรณ์แบบอย่างแน่นอนแหละเพราะนอกจากที่เราจะไม่ใช่คน perfect แล้วนะครับเอาจริงๆมันยังมีรายละเอียดอะไรที่มุสลิมบางกลุ่มเนี่ยเขาก็มองว่าอีกกลุ่มมีความเชื่อที่ไม่ถูกต้องไม่เห็นด้วยอะไรกันด้วยคือมันจะทำให้ถูกต้องแบบ 100% สำหรับทุกคนไปหมดมันก็คงไม่ได้หรอกนะครับผมดังนั้นเองถ้าหากมีข้อผิดพลาดอะไรเนี่ยเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมและถ้าหากเพื่อนๆอยากศึกษาอะไรเกี่ยวกับศาสนานี้จริงๆนะแอดก็แนะนำให้เราไปลงรายละเอียดลึกกับทางผู้เผยแพร่ศาสนาของพวกเขาดีกว่าเพราะแอดเชื่อว่าพวกเขานะครับจะสามารถให้รายละเอียดได้ดีกว่าแอดอย่างแน่นอนนะครับผมเอาเป็นว่าเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วเราก็มาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าครับผม โดยอย่างที่เราน่าจะพอทราบประวัติศาสตร์ของอิสลามกันอย่างคร่าวๆนะครับก็คือศาสนาอิสลามเนี่ยได้มีกำเนิดมาเป็นอิสลามครั้งแรกเลยตามแบบที่นักประวัติศาสตร์เขากล่าวนะก็คือสมัยเมื่อท่านนบีมูฮัมหมัดหรือว่า ศาสดาของศาสนาอิสลามเนี่ยเขาได้ปฏิรูปผู้คนขึ้นมาใหม่ครับจากกลุ่มคนที่เหลวแหลกไม่เชื่อฟังในอัลเลาะห์หรือว่าพระเจ้าในภาษาอาหรับกันนะครับให้ผู้คนเนี่ยได้กลับมาอยู่ในร่องในรอยกันแล้วก็ได้มีคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยเป็นเหมือนกับกฎเกณฑ์หลักเกณฑ์ในการปฏิบัติของมุสลิมจนมาถึงทุกวันนี้เลยนะครับผมซึ่งเมื่อองค์ศาสดาท่านได้เผยแพร่ศาสนาไปสักพักจนถึงประมาณคริสตศักราชที่632เนี่ยองค์ศาสดามูฮัมหมัดนะครับก็ได้จากไปและการจากไปของท่านในครั้งนั้นเนี่ยแหละก็จะเป็นเหมือนกับการทิ้งภาวะกึ่งสูญอากาศให้กับเหล่ามุสลิมทั้งหลายแหล่นะครับผมเพราะว่าท่านศาสดามูฮัมหมัดเนี่ยก็ไม่ได้กำหนดเอาไว้นะครับว่าจะให้ใครมาเป็นผู้ที่ได้สืบทอดตำแหน่งผู้นำหรือที่ภาษาอาหรับเขาจะเรียกว่าคอลิฟะห์นะครับจากท่านนั่นเองแหละครับมันก็เลยได้ทำให้กลุ่มชาวมุสลิมเนี่ยเขาเริ่มมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันละ ว่าแบบจะเลือกใครขึ้นมาเป็นหัวหน้าผู้นำกันดีนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะไม่ใช่การเริ่มทะเลาะอะไรกันนะแต่มันจะเป็นอารมณ์ประมาณถกเถียงว่าจะเอากฎเกณฑ์ใดมาเลือกผู้นำดีผู้นำที่ขึ้นมาเนี่ยจะต้องมีนิสัยเป็นยังไงความเหมาะสมแบบไหนนะครับเพราะว่าตำแหน่งคอลิฟะห์หรือว่าผู้นำเนี่ย ก็จะไม่ใช่แค่คนที่มาดูทางด้านจิตวิญญาณทางการศาสนาเท่านั้นนะหากแต่ว่าคนคนนั้นนะครับจะต้องมารับผิดชอบในด้านทางการเมืองการปกครองการกฎหมายแล้วก็การทหารต่างๆด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าถ้าเราลองย้อนกลับไปในเหตุการณ์บ้านเมืองในแถวๆตะวันออกกลางอย่างตอนนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เหตุการณ์ที่แบบสงบราบรื่นอะไรนะครับผมคือถ้าใครไปศึกษาดูประวัติศาสตร์ในการเผยแพร่ศาสนาขององค์นบีมูฮัมหมัดเนี่ยก็จะเห็นได้นะครับว่าท่านเนี่ยก็จะมีการหลบเลี่ยงหนีคนที่จะมาปองร้ายท่านอะไรแบบหลากหลายกันเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีเรื่องราวของความขัดแย้งทางการเมืองอยู่ในบริเวณนั้นอีกเยอะเลยนะครับผมนั่นแหละครับก็เลยทำให้คนที่เขาจะเลือกผู้นำในตอนนั้นเนี่ยก็จะมีความคิดว่านอกจากผู้นำเนี่ยจะต้องมานำทางด้านจิตวิญญาณแล้วนะครับผู้นำก็ยังจำเป็นจะต้องมีความรู้ความสามารถในการปกป้องตนเองปกป้องบ้านเมืองอะไรพวกนี้พ่วงเข้ามาด้วยนะครับผมซึ่งก็นั่นแหละมันก็เลยทำให้คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยได้เกิดความคิดว่าคนที่จะมาเป็นผู้นำนะครับเขาจะต้องเป็นคนที่มีวุฒิภาวะแล้วก็มีค่าประสบการณ์สูงอะไรประมาณนั้นนะครับผม ซึ่งคนส่วนใหญ่ในกลุ่มนี้เนี่ยก็เลยลงความเห็นว่าจะให้อบูบักรซึ่งมีตำแหน่งเป็นพ่อตาขององค์ศาสดามูฮัมหมัดนะครับได้เป็นคนที่สืบทอดตำแหน่งนี้ต่อไปเนื่องจากว่าพ่อตาของท่านนบีมูฮัมหมัดคนนี้นะครับนอกจากที่ท่านจะเป็นคนซึ่งเคยสนับสนุนศาสนาอิสลามอย่างกว้างขวางในตอนที่แบบองค์นบีมูฮัมหมัดเนี่ยได้เผยแพร่ใหม่ๆแล้วนะครับคือบริจาคทรัพย์สินมีกองกำลังอะไรให้กันไป ท่านพ่อตาเนี่ยก็ยังเป็นคนหนึ่งที่เคยอพยพเคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับท่านศาสดามูฮัมหมัดด้วยนะครับในตอนที่แบบจะมีคนมาลอบสังหารท่านมูฮัมหมัดใช่ไหมท่านก็ไปรบสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันคือตัวติดกันจนกระทั่งทำให้พ่อตาเนี่ยมีความสนิทสนมแล้วก็รู้อะไรหลายๆอย่างมาจากท่านศาสดามูฮัมหมัดเลยนะครับรวมถึงหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติที่ถูกต้องของอิสลามด้วยนั่นเองดังนั้นนะครับด้วยความรู้แล้วก็วุฒิภาวะที่มีเยอะแบบเนี้ยมันก็เลยได้ทำให้มุสลิมกลุ่มหลักๆในตอนนั้นนะครับก็ยกให้ท่านพ่อตาเนี่ยเป็นผู้ได้สืบตำแหน่งต่อไป แต่ทว่ามันก็เหมือนกับการเลือกตั้งในทุกครั้งแหละครับไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งหัวหน้าห้องเรียนหรือว่าเลือกตั้งนายกอะไรนะมันก็จำเป็นจะต้องมีฝ่ายที่แบบเห็นต่างอยู่เสมอนะครับผมที่เอาจริงๆแล้วเนี่ยก็มีอยู่หลากหลายฝ่ายด้วยนะครับแต่หลักๆเลยก็คือมันจะมีอีกฝ่ายที่เขาได้ยกอีกหนึ่งเหตุผลในการจะเลือกผู้นำขึ้นมาว่ามีแค่ความรู้จะมีแค่ skill สูงอะไรไม่ได้นะครับแต่ถ้าว่าผู้คนที่จะมาเป็นผู้นำต่อไปเนี่ยจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับองค์ศาสดามูฮัมหมัดในเรื่องของสายเลือดด้วยนะครับผม นั่นแหละครับกลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยก็เลยได้มีการยกชายคนหนึ่งซึ่งชื่อว่าอาลีที่ก็มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องขององค์ศาสดามูฮัมหมัดขึ้นมานะครับผมก็คืออาลีเนี่ยเขาจะมีศักดิ์เป็นลูกของลุงหรือเป็นกระทั่งบุตรเขยของศาสดามูฮัมหมัดด้วยนะครับเนื่องจากว่าท่านอาลีเนี่ยท่านก็ได้แต่งงานกับลูกสาวคนหนึ่งของนบีมูฮัมหมัดมานะครับผมและนอกจากนั้นเองท่านอาลีเนี่ยก็ยังเคยมีบทบาทในการเป็นผู้ศรัทธาตั้งแต่แรกๆเริ่มเลยแล้วก็ยอมเสี่ยงชีวิตตนเองนะครับเพื่อช่วยองค์ศาสดามูฮัมหมัดด้วย ที่เรื่องราวในตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมีอารมณ์ประมาณว่าเหมือนกับท่านอาลีนะครับจะได้ไปทราบมาว่าเดี๋ยวมันจะมีคนมาประสงค์ร้ายอะไรกับองค์ศาสดามูฮัมหมัดนะครับผมเขาก็เลยได้มีแผนการจะโยกย้ายองค์ศาสดานะครับให้หลบหนีไปยังที่อื่นก่อนและเพื่อเป็นการถ่วงเวลาไอ้คนที่จะมาประสงค์ร้ายอะไรเนี่ยท่านอาลีนะครับก็เลยได้ไปนอนตรงที่องค์ศาสดามูฮัมหมัดเนี่ยได้นอนเป็นประจำเพื่อที่แบบจะถ่วงให้คนร้ายคิดว่าโอ้นี่องค์ศาสดากำลังนอนอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับผมและนั่นแหละครับด้วยวีรกรรมแบบนี้นี่เองผู้คนในกลุ่มนั้นเนี่ยก็เลยได้เห็นว่าท่านอาลีนะครับก็มีความเหมาะสมที่จะมาเป็นผู้นำไม่แพ้กัน หากแต่ว่าในเวลาต่อมานะครับก็เหมือนกับเสียงของผู้ที่ได้สนับสนุนท่านอาลีเนี่ยก็จะมีน้อยไปครับผมถ้าเทียบกับอบูบักรซึ่งก็เป็นพ่อตาที่มีวุฒิภาวะสูงกว่านะครับนั่นแหละครับตำแหน่งผู้นำเนี่ยก็เลยได้ตกไปอยู่กับท่านพ่อตาแทนนะครับที่ถึงแม้ว่าในตอนนั้นก็อาจจะมีความไม่พอใจอะไรบ้างซ่อนอยู่เบื้องหลังลึกๆสำหรับกลุ่มที่เชียร์ท่านอาลีนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ส่อเค้าลางอะไรมากเพราะว่ามุสลิมในช่วงแรกๆเนี่ยก็ยังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างค่อนข้างสงบสุขนะครับไม่ได้แบ่งพรรคแบ่งพวกอะไรกันเลยแล้วก็มีการปกครองถ่ายทอดตำแหน่งผู้นำอะไรกันไปแบบนี้อยู่อีกประมาณ 2-3 ครั้งนะครับที่ในระหว่างนั้นเอง อาณาจักรของมุสลิมเนี่ยก็ได้เริ่มมีการขยับขยายใหญ่ขึ้นครับ คือว่ากันว่าเมื่อมาถึงในสมัยของผู้นำมุสลิมในคนที่ 3 นั่นก็คือท่านอุสมานนะครับ อาณาจักรของมุสลิมเนี่ยก็ได้ขยายไปไกลตั้งแต่อิหร่านโมร็อกโก ตุรกียันอัฟกานิสถานในปัจจุบันเลยนะครับผม แต่ถ้าว่าพออาณาจักรมันได้ขยายใหญ่ไปแบบเนี้ยข้อเสียของมันก็คือ การปกครองอะไรที่ก็จะซับซ้อนมากขึ้น แล้วก็ดูแลกันได้ยากลำบากมากขึ้นนะครับผมทำให้ในเวลาต่อมาก็เหมือนกับว่าจะมีดราม่าทางการเมืองได้เกิดขึ้น ที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาไม่พอใจกันนะครับผม ซึ่งรายละเอียดตรงนี้เนี่ยแอดก็จะขอไม่ลงลึกกันละกันนะครับ แต่เอาเป็นว่ามันจะมีอารมณ์เหมือนกับชาวบ้านเอะอะอะไรไม่ดีก็ไปโทษนายกกันหมดนะครับผม หรือถ้าเป็นในยุคนั้นก็คือไปโทษผู้นำกันหมดเนี่ยแหละครับ มันก็เลยได้ทำให้มีคนกลุ่มหนึ่งที่เขาเคยยกให้ท่านอาลี ซึ่งเป็นลูกเขยของนบีมูฮัมหมัดได้ขึ้นมาปกครองเนี่ย ก็ได้ถือโอกาสในตอนนี้แหละครับ ระดมมวลชนกันขึ้นมาอีกรอบ เพื่อที่จะให้ประชาชนทั้งหลายแหล่เนี่ยได้ยอมรับในท่านอาลีนะครับ จนสุดท้ายเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันก็ได้นำไปสู่เรื่องราวในการนองเลือดนะครับ คือมันจะมีการบุกเข้าไปในเคหสถานของท่านผู้นำคนที่ 3 เลย แล้วก็ไปสังหารท่านผู้นำนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการยกท่านอาลีขึ้นมาเป็นผู้นำต่อจากศาสดามูฮัมหมัดในอันดับที่ 4 นั่นเองครับผม ซึ่งไอ้ช่วงเวลานี้แหละครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่นักประวัติศาสตร์เนี่ยเขาได้ถือว่ามันเหมือนกับจะเป็นช่วงที่เริ่มส่อเค้าลางในการแยกนิกาย หรือว่าสายความเชื่อของอิสลามขึ้นมาเป็นเค้าลางนะครับผม ซึ่งสายที่แอดต้องใช้คำว่าสายความเชื่อแทนคำว่านิกายเนี่ยก็เพราะว่าในมุมมองของมุสลิมบางกลุ่มนะครับเขาจะไม่มองว่าศาสนาอิสลามเนี่ยได้มีนิกายนะครับ คืออิสลามเนี่ยก็จะเป็นอิสลามเดียวไม่เหมือนกับชาวพุทธชาวคริสต์ที่ก็แบบ คริสต์นิกายคาทอลิกก็อาจจะรับรู้อยู่ถึงการมีของโปรเตสแตนต์ หรือพุทธเถรวาทเนี่ยก็จะยอมรับการมีอยู่ของนิกายมหายานนิกายวัชรยานแล้วก็เรียกว่าเป็นนิกายนิกายกันใช่ไหมครับ แต่ถ้าว่ามุสลิมในบางกลุ่มเนี่ยเขาจะมองว่าอีกสายหนึ่งที่คนภายนอกอย่างเราเราเรียกกันว่านิกายเนี่ยก็จะไม่ใช่นิกายนะครับ แต่จะว่าเป็นการปฏิบัติที่แบบไม่ใช่อิสลามเลยอะไรประมาณนั้น ซึ่งอันนี้ก็เอามาพูดเพื่อให้เพื่อนๆได้รับรู้กันไว้ว่าบริบทในการใช้คำว่านิกายในคลิปนี้นะครับ มันก็จะมีความแตกต่างกันในมุมมองทางด้านนิกายที่เรามีต่อศาสนาพุทธศาสนาคริสต์กันนะ ซึ่งเอาเป็นว่าเมื่อเข้าใจกันแล้วเนี่ยเราก็กลับเข้ามาสู่ประวัติศาสตร์ของศาสนาอิสลามกันต่อดีกว่า ที่เขาว่ากันว่าหลังจากที่ท่านอาลีหรือว่าบุตรเขยของนบีมูฮัมหมัดนะครับได้ขึ้นมาเป็นผู้ปกครองต่อในอันดับที่4เนี่ยตอนแรกๆนะครับมันก็ยังไม่ได้มีความแตกแยกอะไรในหมู่มุสลิมให้เป็นแบบชีอะห์หรือว่าซุนนีอะไรกันหรอกนะครับก็ยังใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ความเชื่อเดียวกันอยู่ และทุกคนเนี่ยก็เห็นว่าท่านอาลีก็เป็นผู้นำที่ถูกต้องด้วยกันทั้งหมด หากแต่ว่าในเวลาต่อมากว่าอีก10 ปีนะครับด้วยเหตุผลของทางด้านการเมืองการปกครองหรืออะไรเอ่ยเนี่ยมันก็เริ่มทำให้ทั้งสองศาสนานี้นะครับได้มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนมากขึ้นไม่ว่าจะทั้งการปฏิบัติความเชื่อประเพณีหรือว่าอะไรอีกหลายๆอย่างเลยนะครับที่ยกตัวอย่างอย่างเห็นได้ชัดเลยก็อย่างเช่นในทางฝั่งมุสลิมที่เป็นชีอะห์ หรือว่าผู้ที่ยกย่องให้ท่านอาลีได้เป็นผู้นำมาตั้งแต่แรกเริ่มนะครับเขาก็จะไม่มองว่า3ผู้นำคนก่อนหน้านั้นที่มาก่อนท่านอาลีเนี่ยจะเป็นผู้ปกครองที่แท้จริงของมุสลิมนะครับแต่จะมีอารมณ์มองประมาณว่า3ผู้ปกครองก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะเป็นคนที่ได้แย่งตำแหน่งอันชอบธรรมไปจากท่านอาลีมากกว่าเนื่องจากอย่างที่บอกใช่ไหมว่ากลุ่มคนที่เขาอยากจะให้ท่านอาลีได้ขึ้นมาเป็นผู้นำตั้งแต่ต้นเนี่ยเขาก็มีความเชื่อในเรื่องสายเลือดนะครับว่าถ้าหากใครที่ไม่ได้มีสายเลือดอะไรซึ่งเกี่ยวพันกับศาสดามูฮัมหมัดเนี่ยก็จะไม่ใช่ผู้นำที่แท้ทรูนะครับผมจะมีคนเดียวที่เป็นสายเลือดเกี่ยวพันกับท่านนบีมูฮัมหมัดก็คือท่านอาลีเนี่ยแหละดังนั้นเองนะครับในกลุ่มนี้เวลาต่อมาเนี่ยก็เลยถูกเรียกว่ามุสลิมชีอะห์นะครับซึ่งมาจากภาษาอาหรับว่าชีอะตุลอาลีหรือจะแปลเป็นไทยก็ประมาณว่าผู้ที่ได้สนับสนุนผู้ที่ติดตามท่านอาลีอะไรประมาณนั้นแหละครับผมส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่เรารู้จักกันในนามของมุสลิมนิกายซุนนีนะครับ มันก็จะมีรากศัพท์มาจากคำว่าซุนนะห์ซึ่งก็แปลว่าการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอะไรประมาณนี้นะครับผมเนื่องจากว่าความเชื่อหลักๆของนิกายนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้เชื่อถึงเรื่องสายเลือดอะไรนะครับ แต่จะยกในแง่ของการปฏิบัติขึ้นมาอยู่เหนือเรื่องสายเลือดนะครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่นถ้าหากใครเป็นผู้นำเนี่ยก็เป็นได้ทุกคนแหละขอให้คนคนนั้นเนี่ยจะต้องปฏิบัติถูกต้องตามหลักประเพณีหรือว่าหลักปฏิบัติอะไรของอิสลามก็พอและก็ด้วยความเชื่อแบบนี้นี่เองแหละครับมันก็เลยได้นำให้ทั้งสองนิกายเนี่ยเขามีความแตกต่างในการที่จะเลือก อิหม่ามหรือว่าผู้นำในการทำพิธีทางศาสนาเป็นผู้นำชุมชนอะไรแบบนี้อย่างชัดเจนเวอร์วังเลยนะครับผม ก็คืออิหม่ามสำหรับมุสลิมนิกายซุนนีถ้าจะเปรียบเทียบให้คนไทยที่ส่วนใหญ่เป็นคนพุทธเข้าใจกันนะเนอะอิหม่ามก็จะมีอารมณ์เหมือนกับมัคคนายกนะครับก็คือเป็นผู้นำทั้งชุมชนแล้วก็เป็นผู้นำจิตวิญญาณดีๆคนหนึ่งนี่แหละ ที่จะคอยเสนอแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องให้กับทุกคนนำการละหมาดหรือว่าชี้คำสอนทางด้านศาสนาอะไรกันแบบนี้นะครับแต่ถ้าว่าอิหม่ามสำหรับมุสลิมนิกายซุนนีเนี่ยก็จะไม่ใช่แบบคนที่มีความวิเศษอะไรดุจดั่งเทพเจ้านะครับหากแต่ว่าถ้าเป็นอิหม่ามของทางมุสลิมในสายชีอะห์เนี่ยนะครับก็จะเป็นความอะไรที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยเพราะเช่นเดียวกันกับช่วงที่เลือกผู้นำเลยครับที่เขาบอกว่าจะต้องเป็นสายเลือดอะไรที่เกี่ยวกับท่านนบีมูฮัมหมัดใช่ไหมทางอิหม่ามของนิกายชีอะห์เนี่ยก็จะไม่สามารถเป็นใครหน้าไหนมาก็ได้นะครับแต่ต้องเป็นบุคคลที่มีสายเลือดเดียวกันเท่านั้นเพราะอันนี้เนี่ย เหมือนกับชาวชีอะห์ในยุคแรกๆนะครับเขาจะมีความเชื่อว่าคนที่จะมาเป็นอิหม่ามเนี่ยจะต้องเป็นคนที่แบบโปรดปรานต่อพระเจ้ามีความสามารถพิเศษอะไรซึ่งเหนือกว่าคนทั่วไปคือเขาจะมองอิหม่ามเหมือนกับเป็น เรียกว่าอะไรบุคคลที่ไม่มีความผิดเป็นคนบริสุทธิ์อะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมและอิหม่ามเนี่ยก็จะเป็นผู้เดียวที่สามารถตีความจากกุรอานได้เป็นผู้ที่ได้รับคำแนะนำอะไรจากสวรรค์แบบนี้นะครับผมที่นั่นแหละครับก็เลยทำให้มุสลิมในสายชีอะห์เนี่ยก็จะมีการให้ความสำคัญอย่างพิเศษกับคนที่ได้รับตำแหน่งอิหม่ามเลยนะครับที่ผู้ที่ได้รับตำแหน่งอิหม่ามในชีอะห์ยุคแรกๆเนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นครับนั่นก็คือท่านอาลีนั่นเองครับที่นอกจากท่านจะควบตำแหน่งผู้นำแล้วใช่ไหม ชาวชีอะห์นะครับก็จะถือว่าท่านเป็นอิหม่ามคนแรกด้วย และหลังจากนั้นมาอิหม่ามในฝั่งของชีอะห์นะครับก็จะมีการสืบทอดกันผ่านทางสายเลือดอะไรอยู่มาอีกแบบหลากหลายคนกันเลยทีเดียวซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวมันก็จะนำไปสู่ความแตกแขนงในความเชื่อของมุสลิมในสายชีอะห์เป็นชีอะห์ยิบย่อยอีกนะครับอย่างเช่นมุสลิมชีอะห์ไซยิดิสมุสลิมชีอะห์อิสมาอิลที่ในแต่ละนิกายเนี่ยก็จะมีความเชื่อว่าอิหม่ามจะมีแค่5คนมีแค่7คนอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมแต่เอาเป็นว่าในกลุ่มหลักๆของสายชีอะห์ที่ว่ากันว่าได้เชื่อกันมากที่สุดทั่วโลกเนี่ยเขาก็จะเชื่อกันว่าอิหม่ามนั้นมี12ท่านนะครับผมที่ถามว่าทำไมท่านอิหม่ามถึงได้หยุดอยู่แค่12คนละไม่ได้สืบทอดต่อๆกันมาหรอกเพราะเวลามันก็ผ่านมาเป็นหลายพันปีแล้วใช่ไหมครับ เนื่องจากว่าเขาก็เชื่อว่าอิหม่ามท่านที่12เนี่ยก็ยังไม่ได้จากไปไหนครับแต่ว่าอิหม่ามองค์ที่12เนี่ยท่านก็ได้ไปหลบอยู่ยังหุบเขาหุบหนึ่งของประเทศอิรักในปัจจุบันนะครับแล้วเดี๋ยวท่านเนี่ยจะกลับออกมาใหม่เมื่อช่วงสุดท้ายของโลกเพื่อที่ท่านจะมาขจัดความชั่วร้ายอะไรดั่งที่องค์ศาสดามูฮัมหมัดเนี่ยได้เคยทำนายเอาไว้นะครับผมซึ่งนั่นเองแหละมันก็เลยได้ทำให้ทางผู้เชื่อของฝั่งชีอะห์นะครับบางทีเขาก็จะมีการเดินทางไปแสวงบุญต่างๆตามหลุมศพหรือว่าที่พักสุดท้ายของอิหม่ามในอดีตของพวกเขาด้วย ซึ่งอันนี้เองเนี่ยจากมุมมองของมุสลิมในนิกายซุนนีนะครับเขาก็จะไม่ค่อยเห็นด้วยกับความเชื่อแบบนี้ครับเพราะมันจะมีอารมณ์เหมือนกับเป็นการบูชาในตัวบุคคลเป็นการให้ความสำคัญกับสถานที่อะไรกันมากเกินไปซึ่งเขาก็จะมีความรู้สึกว่ามันไปขัดต่อความเชื่อดั้งเดิมของอิสลามนะครับที่สอนให้คนเนี่ยไม่เชื่อในเรื่องพวกสิ่งวิเศษสิ่งเหนือธรรมชาติหรือไปเคารพอะไรนอกเหนือจากองค์อัลเลาะห์ซึ่งเป็นพระเจ้าที่สูงสุดหรือว่าแม้กระทั่งพวกพิธีอะไรต่างๆที่ทางชีอะห์ได้ทำและซุนนีเห็นว่าไม่ควรเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่นธรรมเนียมปฏิบัติที่โด่งดังอันหนึ่งเลยของทางนิกายชีอะห์ที่จะมีชื่อว่างานระลึกวันอชูโรหรือว่าอชูเราะนะครับที่อันนี้เนี่ยแอดก็ไม่สามารถอ่านออกเสียงให้มันได้ถูกตรงเป๊ะๆหรอกนะแต่เอาเป็นว่าไองานนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับช่วงเวลาหนึ่งที่ชาวมุสลิมนิกายชีอะห์นะครับ เขาจะมีการรำลึกถึงการตายไปของหลานชายท่านนบีมูฮัมหมัดหรือว่าท่านอิหม่ามฮุสเซนนั่นเอง ซึ่งเรื่องราวในตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่ามันจะเกิดการดราม่าเปิดวอตบตีอะไรกันนะครับจนกระทั่งในที่สุดแล้วเนี่ยท่านหลานชายขององค์นบีมูฮัมหมัดก็ได้ถูกนำไปทรมานแล้วก็สังหารอย่างเหี้ยมโหดทั้งๆที่ว่าท่านหลานชายนะครับก็ไม่ได้มีอาวุธอะไรในการต่อสู้เลยนะก็เลยทำให้ในเวลาต่อมาชาวมุสลิมนิกายชีอะห์นะครับเขาก็ได้มีการจัดวันนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นเหมือนกับการรำลึกของบุคคลสำคัญในครั้งนั้นนะครับผมซึ่งในพิธีนี้เนี่ยมันก็จะมีอารมณ์เหมือนกับเป็นพาเหรดเดินแห่ออกมาไว้ทุกข์นะครับที่เขาเนี่ยก็จะแห่ชูสัญลักษณ์ออกมาอยู่2อย่างก็คือ 1. สัญลักษณ์ที่เป็นเหมือนกับรูปฝ่ามือซึ่งก็จะสื่อความหมายถึงการปฏิเสธอำนาจอะไรที่ไม่เป็นธรรมนะครับแล้วก็2ครับสัญลักษณ์ที่เป็นดาบ2แฉกแต่ว่าไอ้คมดาบเนี่ยมันจะหันหน้าเข้าตัวนะครับที่อันนี้เนี่ยก็สื่อความหมายถึงการที่ชาวชีอะห์เนี่ยเขาอยากจะแก้ไขปัญหาโดยใช้หนทางทางสันติแล้วก็เขาถือว่าเป็นปรัชญาของนิกายเขานะครับผม แต่ประเด็นก็คือบางครั้งในพิธีเนี่ยมันก็จะมีการทรมานตนเองด้วยนะครับตั้งแต่ว่าการทุบอกชกร่ำไห้เดินลุยไฟกรีดเนื้อกรีดหัวตนเองจนกระทั่งไปถึงการเอาดาบแหลมๆนะครับไปผูกกับโซ่ที่มันเป็นเหมือนกับอาวุธอะไรก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับผมเป็นโซ่แล้วก็แบบปลายแหลมคมนะมาหวดหวดหวดฟาดหลังของตนเองให้แบบน้ำแดงเนี่ยกระฉูดกันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งภาพของพิธีกรรมเนี่ยแอดก็ว่าแอดไม่สามารถจะนำเอามาเปิดเผยให้เพื่อนๆเห็นได้นะที่นี้ชัวร์นะครับเพราะก็รู้ๆอยู่ว่าอะไรกันนะครับแต่ก็เอาเป็นว่าให้เพื่อนๆลองนึกถึงสภาพงานกินเจในแถบบ้านเราก็แล้วกันที่เขาก็จะมีการเจาะให้น้ำแดงเนี่ยพุ่งออกมาเหมือนกันนะครับผมแต่อาจจะโหดกว่าไปกว่านั้นนิดนึงนะ ซึ่งไอการกระทำแบบนี้เนี่ยทางมุสลิมชีอะห์นะครับเขาก็จะมองว่าเขาได้ทำไปเพราะเขาอยากจะรับรู้ถึงความทรมานอะไรที่อิหม่ามฮุสเซนของเขานะครับได้รับมาหากแต่ว่าสำหรับมุมมองของชาวมุสลิมนิกายซุนนีเนี่ยเขาก็จะมองว่าไอการกระทำแบบนี้นะครับมันเป็นการกระทำที่เกินควรเกินไปหรือเขาจะเรียกว่าบิดะนะครับหรือว่าจะแปลเป็นไทยว่าอะไรเดียคือมันจะไม่ใช่คำที่เรียกว่าเป็นบาปกรรมอะไรนะ แต่บิดะมันจะแปลเหมือนกับว่าการกระทำที่ไม่ควรในหลักศาสนาไม่ได้สอนเอาไว้จะทำมันขึ้นมาอะไรประมาณนั้นแหละครับผมอันนี้ถ้าหากมีมุสลิมคนไหนสามารถแปลคำอะไรได้ดีกว่าแอดนี่นะก็มาคอมเมนต์ข้างล่างให้หน่อยนะครับผม ที่นอกจากเรื่องราวในความแตกต่างทางด้านความเชื่อพิธีกรรมอะไรพวกนี้แล้วเนี่ย มุสลิมในสองนิกายนี้นะครับก็จะมีการยกย่องเมืองที่เป็นเมืองสำคัญในศาสนาเขานะ่ะแตกต่างกันเลยก็คือทั้งสองนิกายเนี่ยก็จะเชื่อว่า3เมืองหลักๆอย่างเมืองเมกะเมดินาและก็เยรูซาเล็มเนี่ยเป็นเมืองที่สำคัญในศาสนาอิสลามนะครับผมหากแต่ว่าในฝั่งชีอะห์เนี่ยจะมีเพิ่มมาอีก2เมืองครับนั่นก็คือเมืองการบาละแล้วก็เมืองนาจาฟที่อยู่ที่ประเทศอิรักนะครับซึ่งเหตุผลเนี่ยมันก็จะมาจากเรื่องราวของประวัติศาสตร์อิหม่ามชีอะห์อะไรที่ทางซุนนีเขาไม่ได้มีนะครับผม แต่ถ้าว่าที่แอดได้เล่ามาทั้งหมดเนี่ยเราก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าในมุมมองของคนยุคก่อนก็คือตั้งแต่ยุคที่แบบชีอะซุนนีอะไรเขาได้แยกกันมาแรกๆเนี่ยความขัดแย้งอะไรมันก็ยังไม่ได้เห็นมาชัดเจนเหมือนกับที่เรามีในทุกวันนี้นะคือมันจะมีหลักฐานอยู่หลายๆอย่างเลยที่เขาบอกว่าสมัยก่อนคนมุสลิมในแถบนั้นเนี่ยก็อาศัยอยู่แบบถ้อยพึงถ้อยอาศัยอะไรกันไปนะครับผมบางทีก็จะมีหลักฐานว่าซุนนีนะก็จะไปได้รับแรงบันดาลใจอะไรมาอย่างจากชีอะหรือว่าชีอะก็จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากซุนนีแบบนี้กันอยู่เรื่อยมานะครับผม หากแต่ว่าไอความขัดแย้งระดับรุนแรงอะไรที่เราได้เห็นกันในข่าวทุกวันนี้เนี่ยก็ว่ากันว่ามันเพิ่งเกิดมาเมื่อประมาณ 60-70 กว่าปีที่แล้วนี่เองนะครับผมที่อันนี้เนี่ยมันก็ลากยาวมาจากดราม่าความขัดแย้งทางด้านการเมืองอะไรในแถบตะวันออกกลางซึ่งแอดจะขอไม่ลงรายละเอียดอะไรในตรงนี้แล้วกันนะเพราะมันบอบบางมากก็เอาเป็นให้เรารู้ว่านอกเหนือจากเรื่องราวการเมืองและการตบตีอะไรกันพวกนี้นะครับ มุสลิมที่เขาได้เป็นมุสลิมซึ่งปฏิบัติตามหลักของอิสลามจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้เกลียดกันแบบจะยกพวกขึ้นไปตบกันอะไรแบบนั้นหรอกนะครับผมซึ่งเราก็หวังว่าคลิปวันนี้เนี่ยก็คงพอจะให้เพื่อนๆได้มีความเข้าใจอะไรที่แบบมากขึ้นนะครับผมและถ้าหากตรงไหนที่แอดได้พูดอะไรผิดไปเนี่ยก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมและสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย